การประดิษฐ์เป็นหนึ่งในกิจกรรมศิลปศึกษา การนำเศษวัสดุต่างๆที่เราไม่ใช้แล้ว หรือเหลือใช้ มาประดิษฐ์เป็นของใช้หรือของเล่นได้ตามจินตนาการ และยังเป็นการสร้างสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่ ช่วยให้เด็กๆได้พัฒนาทักษะและความคิดเชิงสร้างสรรค์ ความมั่นใจในตัวเอง และกล้าแสดงออกมากขึ้น เด็กๆจะรู้สึกสนุกสนานและเพลิดเพลินขณะลงมือทำ เพราะการแสดงออกทางศิลปะเกิดขึ้นจากอารมณ์และความคิดเชิงสร้างสรรค์ส่วนตัว ไม่มีข้อกำหนดตายตัวว่าผลงานจะออกมาเป็นแบบใด นอกจากนี้ การใช้เศษวัสดุหรือสิ่งของที่เราใช้แล้ว จะทำให้เด็กๆหันมาสนใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้นด้วยนะครับ
รักวรรณลักษณ์ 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 รักวรรณลักษณ์